ก็เป็นชุดหนึ่งที่สามารถเคลื่อนย้ายได้สะดวกติดตั้งได้รวดเร็วนะครับสำหรับผู้ใช้งานทุกระดับเลย สวัสดีครับ ผมนัท Audiocity ครับ วันนี้ครับ พาทุกคนมาชมชุดลำโพง พี เอ แบบ สองจุดหนึ่ง จากแบรนด์ Next Audiocom นะครับ โดยทั้งชุดนี้ครับจะเป็นรุ่น Flexi สิบห้า จะเป็นชุดเครื่องเสียงกำลังขับสูงสุด สองพัน วัตต์ครับ มาพร้อมประมวลผล DSP ภายในตัวด้วยครับ ก็เป็นชุดหนึ่งที่สามารถเคลื่อนย้ายได้สะดวกติดตั้งได้รวดเร็วนะครับสำหรับผู้ใช้งานทุกระดับเลย หรือว่าจะใช้เป็นงานแบบติดตั้งถาวรก็ทำได้เหมือนกันครับ เพราะว่าเขาถูกออกแบบมาให้ใช้งานได้อย่างยืดหยุ่นคล่องตัว ติดตั้งง่ายแล้วก็ใช้งานง่ายครับผมสำหรับอุปกรณ์ภายในชุดครับ เดี๋ยวเริ่มจาก Active Subwoofer ตัวนี้ก่อนเลย ในชุดนี้เราก็จะได้เป็น Subwoofer ขนาด สิบห้า นิ้วครับ โดยด้านหลังเนี่ยก็จะมีเป็นช่องรองรับ Input อยู่นะครับ แล้วก็เป็นตัวที่ใช้ปรับ DSP นะครับ ปรับได้ที่ตัวนี้เลยครับ ก็เดี๋ยวค่อยไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง ถัดมาครับ อยู่ทางด้านนี้ครับ เป็นลำโพง Satellite ครับ จะเป็นตู้ที่มีดอกเสียงกลางขนาด แปด นิ้วครับ แล้วก็เสียงแหลมเนี่ยขนาด หนึ่ง นิ้วให้มา สอง ตัวนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ชิ้นสุดท้ายก็คือสายลำโพง ก็จะเป็นสายลำโพงแบบ Speakon นะครับ ใช้สำหรับเชื่อมต่อ Subwoofer เข้ากับลำโพง Satellite ก็สามารถเชื่อมต่อได้ง่ายเลย คือต่อออกจาก Output ที่เขาเขียนว่า Satellite Output ของ Subwoofer นะครับ มาเข้าที่ Input ของตัว Satellite ตัวนี้ได้เลยก็ถือว่าใช้งานง่ายมากๆเลย อุปกรณ์ก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้ครับ คือไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากมาย เน้นเคลื่อนย้าย เน้นใช้งานง่ายๆครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปไปดูว่าข้างหลังลำโพง Subwoofer จะมีอะไรให้เราปรับใช้งานบ้างครับ โอเคครับ มาดูในส่วนของด้านหลัง Subwoofer ของชุด Flexi สิบห้า นะครับ ปุ่มบนสุดครับ สอง ปุ่ม เริ่มจากปุ่มนี้ครับ อันนี้เป็นปุ่ม Main Level ครับ ใช้ปรับความดังเบาหลักของเสียงทั้งหมดนะครับ แล้วก็เป็น Subwoofer Level อันนี้ก็สามารถปรับ Level ของ Subwoofer แยกได้นะครับ ขยับลงมาด้านล่างครับ เป็น Signal Input แอล อาร์ ก็สามารถนำ Input มาเข้าที่ช่องนี้ได้เลย โดยข้างล่างครับจะเป็น Signal Link ครับสองช่องนี้ก็จะเป็น Output ซึ่งเราสามารถนำสัญญาณไปเข้ากับ Flexi สิบห้า อีกชุดหนึ่งก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็ลิงก์กันเป็น สอง ชุดได้เลยครับ ถัดมาทางด้านขวามือครับ ก็จะมีสัญญาณบอกสถานะ on signal แล้วก็สัญญาณคลิปนะครับ โดยเราจะสามารถปรับ preset ของ DSP ได้จากปุ่มตรงนี้นะครับ จะเขียนว่า preset selection preset ก็จะมีให้เรา ห้า แบบ อย่างแรกตอนนี้คือ flat indoor ก็คือการใช้งานภายในอาคาร แล้วก็ flat outdoor ครับ แบบใช้งานนอกอาคาร ถัดมาเป็น music ครับ ใช้สำหรับเปิดเพลงทั่วไปได้เลย แล้วก็ DJ สำหรับงาน DJ ทั่วไป หรือใช้กับแนวเพลง EDM สุดท้ายก็จะเป็น vocal นะครับ อันนี้ใช้สำหรับงานประเภทที่เน้นงานพูดครับก็เลือกใช้ได้ตามสถานการณ์ต่างๆ ได้เลย ลงมาด้านล่างก็จะเจอกับ สอง ปุ่มสุดท้ายด้านล่างครับ เป็นปุ่ม Subwoofer Phase อันนี้ก็กดกับเฟสของ Subwoofer ได้นะครับ เป็น ศูนย์ องศากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา แล้วก็ Input Type ครับ เราสามารถเลือกชนิดของ Input ได้นะครับ โดยเราสามารถเลือกให้เป็น Stereo หรือว่า Mono ก็ได้ครับ
We were searching after truth and beauty. Now they turn it into late night movies. How can I explain that it's not the same? Guess you have to be there to be where love belonged to everyone. Flowers in the long hair, we stood there singing, we shall overcome. Knowing the eyes of the world were on us, knowing the whole world cared. Guess you have to be there.
ก็เหมือนเดิมนะครับ ใครที่สนใจครับ สามารถสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างหน้าจอได้เลย เพื่อเข้ามาติดต่อสอบถามโปรโมชั่นกับทีมงานของเราครับ หรืออ่านรายละเอียดเพิ่มเติมครับ ที่เว็บไซต์ audiocity dot co dot th นะครับ แล้วก็ลูกค้าทุกท่านครับ สามารถเข้ามาชมสินค้าตัวจริง มาฟังเสียงตัวจริง สัมผัสตัวจริงได้ที่โชว์รูม Audiocity ทุกสาขาได้เลยนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ